เท่าที่ผมลองใช้ถุงนอนมานะครับ ถุงนอน Down หรือถุงนอนขนห่านจาก Nordisk เนี่ย เป็นถุงนอนที่ดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง ว่า หลายเรื่องเลยวันนี้จะมาเล่า ว่าถุงนอน Down เนี่ยมันดีกว่าถุงนอน synthetic ยังไง นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเจาะดูกันว่า Nordisk เขาทำถุงนอนออกมาเนี่ยนอกจากดีแล้ว มันออกแบบเฉพาะเจาะจงมากสำหรับการใช้งานที่แตกต่างกัน หรือความชอบของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน จะเลือกรุ่นไหนดี ตอนสุดท้ายก็จะจบว่าถุงนอน Down จะดูแลรักษามันยังไง เพราะถุงนอน Down เนี่ย ถ้าดูแลรักษาดีๆ ใช้ได้ทนนานกว่าถุงนอน synthetic เยอะมากนะครับ อาจจะใช้ได้เป็น 10 ปี หรือว่าตลอดชีวิตการเดินทางของเราเลยล่ะ เดี๋ยวมาดูกันครับ ถุงนอนขนห่านเนี่ยเป็นถุงนอนที่ใช้แล้ว มีความสุขมากครับ ต้องบอกเลยว่า มนุษย์เราถึงจะคิดค้นวัสดุสังเคราะห์อะไรมาได้มากมายสารพัด แต่วัสดุที่ให้ความอุ่นเนี่ย เส้นใยที่ให้ความอุ่นสังเคราะห์เนี่ยยังไม่มีอะไรที่สู้กับขนห่านธรรมชาติได้เลย ไม่มียืนยันนะครับ ถุงนอนขนห่านมันดียังไงถ้าเทียบกับ synthetic อย่างที่หนึ่งคือ มัน ให้ความอุ่น ต่อน้ำหนัก มากกว่า synthetic มากครับ น้ำหนักเท่ากัน มันก็จะอุ่นกว่า ถ้าอุ่นเท่ากันมันก็จะเบากว่า มันเก็บได้เล็กกว่า compress pack อัดลงไปได้เล็กกว่าวัสดุสังเคราะห์ที่เรามีอยู่ทั้งหมด นอกจากนั้นนะครับมันยังนอนสบาย เพราะด้วยความ ฟูตัวของมันเนี่ย ทำให้ เรานอนแล้วไม่อึดอัด ความชื้นที่เกิดจากตัวเราระเหยผ่านขนห่านออกไปได้ นะครับ <coughs> นอน อากาศไม่เย็นนักก็ไม่ร้อน พอนอนอากาศหนาวก็อุ่น มันดีขนาดนั้นเลยล่ะครับ แต่ขนห่านที่ว่าดี มันไม่ได้ดีเท่ากันนะครับ คุณภาพของขนห่านเนี่ย แตกต่างกันไปจะบอกว่าผ้าห่มขนห่านถุงนอนขนห่านไม่ได้เหมือนกันครับ คุณภาพของขนห่านเนี่ยเขาจะวัด ที่เขาเรียกว่าความ lofty หรือความฟูตัวของมัน เขามีหน่วยวัดเขาเรียกว่า fill power นะครับ fill power คือ กำลังในการบรรจุนั่นแหละ fill power เนี่ยจะวัดเป็นความฟูตัวปริมาตรของขนห่านเป็นลูกบาศก์นิ้ว ของขนห่านที่มีน้ำหนัก1ออนซ์นะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหลักร้อย 300 400 500 600 ไปจนถึง 900 ถึง 1,000 นะครับขนห่านดีๆก็จะประมาณ 900 ดีมากๆนะครับ 800 900 1,000 นี่สุดยอดแล้ว คือมันใหญ่ ฟูมากแต่มีน้ำหนักแค่1ออนซ์คิดดูแล้วกันว่าเรามาทำถุงนอน เราก็ได้ถุงนอนที่ฟู อุ่น แล้วก็เบามาก ขนห่านที่ใช้เนี่ยก็ไม่ได้ใช้ขนห่าน บางยี่ห้อที่ดูเหมือนจะแบบแหมทำไมมันราคาถูกอย่างนี้ เพราะเขาไม่ได้ใช้ขนห่าน 100% ครับ ขนห่านที่พูดถึงเนี่ยที่มีคุณภาพดีเนี่ยมันจะมาจากหน้าอกห่านนะครับเป็นขนหน้าอกก็จะเป็นขน ฟูๆเลย แต่ว่าถ้าผ้าห่มขนห่านเสื้อขนห่านราคาไม่แพงที่ถูกจนน่าตกใจพวกนี้บางทีจะมีขนปีก ขนหางอะไรปนอยู่ด้วยเป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับส่วนหนึ่งมันก็จะไม่ฟูตัวเท่าไหร่ พูดถึงขนห่านถุงนอนขนห่านไปแล้วว่ามันดีกว่า synthetic นะครับคราวนี้ลองมาดูเจาะลงมาที่ ขนห่านที่ใช้ในถุงนอน Nordisk สักนิดนึงครับ Nordisk เนี่ยเขายืนยันเลยว่าเขาใช้ขนห่านคุณภาพดีที่สุดที่จะหาได้เรียกว่า Crystal Down นะครับผมเมื่อกี้ผมมีตัวอย่างมานิดนึงโอ้โหขนฟูมาก Crystal Down เนี่ย มาจากห่านที่เลี้ยงในยุโรปนะครับเป็น แม่ห่านอายุเยอะ ซึ่งก็จะให้ขนที่ฟูมากเป็นพิเศษนะครับ ขนเอาเฉพาะขนหน้าอกมาซึ่งก็จะมี fill power แบบ800 900 ฟูแบบสวยมาก นะครับ แล้วห่านพวกนี้ก็จะถูกเลี้ยงอย่างดี ethical มากมีชีวิตที่ดี free range แล้วก็ เขาก็เอามาฆ่าเอาเนื้ออยู่แล้วล่ะนะครับแต่เป็นการฆ่าที่แบบ humane ที่สุดมีมนุษยธรรมที่สุดแล้วก็เอาขนห่านเนี่ยมาใช้หลังจากที่เอาเนื้อไปแล้วงั้นก็เป็น คิดว่าเป็นขนห่านที่ ethical แล้วก็คุณภาพดีที่สุดที่จะหาได้ในยุโรปเลยทีเดียว พอเอามาทำถุงนอนนะครับก็จะมี วัตถุประสงค์แตกต่างกันไปว่าถุงนอนอันนี้เน้นเล็กเน้นเบาสำหรับการเดินทางแบบเคลื่อนที่เร็ว ต้องการใช้ในแคมป์นะครับอย่างให้ทนทานใช้งานได้หลายๆปี หรือว่าจะเอานอนสบายอยู่ในแคมป์ที่รถเข้าถึง มีความแตกต่างหลากหลายกันไป นอกจากขนห่านแล้ววัสดุที่เอามาใช้ นะครับในถุงนอนเนี่ยก็จะมี ข้างในนะครับด้านในของถุงนอนกับด้านนอกของถุงนอนซึ่ง Nordisk เองก็เลือกอย่างพิถีพิถันอีกนะครับเขาจะใช้ที่เป็นไนลอนทั้งหมด ไนลอนเนี่ยมีคุณสมบัติที่นิ่มนวลมากนะครับแล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดี ถุงนอนโดยทั่วไปที่เราเห็นกันส่วนใหญ่จะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับแตกต่างกันไนลอนกับโพลีเอสเตอร์เนี่ยเป็นเส้นใยคนละชนิดกัน ไนลอนตอนที่ออกมาครั้งแรกเนี่ยมันเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่เอามาแทนผ้าไหมนะครับความนิ่มนวลมันก็ใกล้เคียงผ้าไหมมาก การที่เลือกไนลอนมาใช้ในถุงนอนเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างอย่างที่หนึ่งคือมันนิ่มนวลต่อสัมผัส อย่างที่สองคือมันถ่ายเทอากาศได้ดี ถุงนอนนี่เราต้องการให้ถ่ายเทอากาศด้วยนะครับ เพราะว่า พอเรานอนอุ่นแล้วเนี่ย ร่างกายเราจะขับเหงื่อออกมา ถ้าเหงื่อ ถูกอบอยู่ในถุงนอน เราก็ต้องใช้ความร้อนในการระเหยเหงื่อนั้นอีกรอบหนึ่ง มันไม่ระบายออกใช่ไหมครับมันเปียกอยู่เราก็จะหนาวอีกรอบหนึ่งนะครับเสียความร้อนอีกครั้งหนึ่งงั้นต้องถุงนอนต้องระบายความชื้นออกได้ครับ แล้วก็อย่างที่3ก็คือเนื่องจากเส้นใยมันละเอียดนะครับมันสามารถจะกัก ขนห่านหรือดาวไว้ไม่ให้หลุดลอดออกมานะครับมันก็จะทำให้ถุงนอนนี้ใช้ได้นาน นี่คือ ความแตกต่างของถุงนอนที่ว่าดีไม่ดียังไงนอกจากขนห่าน คุณภาพของขนห่านแล้ววัสดุของ ตัวบุด้านในด้านนอกก็มีผล จากนั้นก็มีเรื่องของการ เย็บถุงนอนครับซึ่งก็มีผลอีกเหมือนกันว่า เย็บถุงนอนยังไงให้ขนห่านเนี่ย กระจายอยู่ไม่มีรูรั่วนะครับถุงนอนนี่ก็เหมือน ฉนวนที่ป้องกันไม่ให้เราสูญเสียความร้อนจากด้านในจากตัวเราออกมาถ้ามันมีรูรั่ว เย็บไปแล้วใช้ไปสักพักในขนห่านตรงนี้โหว่เราก็เสียความร้อนตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นรอยเย็บต่างๆรอยเย็บเนี่ยมันก็เหมือนตะเข็บที่ทำให้ไม่มีขนห่านอยู่ตรงนั้น มันก็จะเป็นจุดรูรั่วที่เราเสียความร้อนอีกก็จะมีเทคนิคในการเย็บ นะครับเยื้องกันเป็นกระเปาะทำให้มีขนห่านอยู่ตลอดถุงนอนมันก็จะไม่มีรูรั่วของความร้อน นะครับ ขนห่านวัสดุบุการตัดเย็บการออกแบบมีผลหมดเลยครับและยังรูปทรงของถุงนอนอีก คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างของถุงนอน Nordisk สัก 4-5 รุ่น ที่ผมเลือกมาแล้วกัน ที่ผมเลือกมาเลยเพราะว่าผมดูแล้วผมอยากใช้ ก็เลยสั่งมา จากละไม่กี่ตัวมาลองใช้เองแล้วก็ใครอยากจะลองใช้ลองดูนะครับพอมีแบ่งกันได้เดี๋ยวดูทีละตัวครับ ตัวแรกเลยโอ้นี้ตัวนี้หยิบมาแล้วขนลุกไม่ใช่หนาวนะ มันเป็นสุดยอดของถุงนอนตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า Fever Ultra นะครับ มันใช้ขนห่านที่ดีที่สุด เห็นไหมครับแพ็คได้เล็กมาก อันนี้เป็นถุงนอนที่เรตติ้งความอุ่นอยู่ที่ประมาณ9องศานะครับ ที่ผมพูดว่า9องศาเนี่ย ต้องอธิบายเรื่องสเกลการวัดอุณหภูมิกันสักนิดหนึ่งนะครับพวกนี้เขาจะต้องวัดในแลบมีการตรวจทดสอบที่ชัดเจนลองไปดูถ้าใครอยากรู้รายละเอียดลึกๆเลยนะครับเราเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับถุงนอนไว้ยาวมากซึ่งอธิบายทุกอย่างของถุงนอน ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยในนั้นอธิบายลองไปดูนะครับแต่ว่าอธิบายคร่าวๆได้ครับที่ผมพูดว่า9องศาเนี่ย เรตติ้งของถุงนอนจะมี3ตัวเลขครับตัวเลขที่1ก็คือคำว่า comfort คืออุณหภูมิที่สูงสุดอย่างตัวนี้ก็คือ comfort 13 องศา limit 9 องศาแล้วก็ extreme -2 องศา หมายถึงอะไร Comfort 13 องศานี่คืออุณหภูมิที่เรานอนแล้วอุ่นสบาย หรือในอีกทางหนึ่งนะครับ ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่บอกว่าผู้หญิงสามารถใช้ถุงนอนนี้ได้ที่ 13 องศากำลังอุ่นสบาย เพราะผู้หญิงเนี่ยจะสูญเสียความร้อนมากกว่าผู้ชายโดยสรีระแล้วนะครับ ทนความหนาวได้น้อยกว่า มันเป็นคนๆไปนะ ไม่ใช่เสมอไปนะครับ แต่นี่คือส่วนรวม ตัวเลขที่ว่า limit คือ 9 องศา นี่คือตัวเลขที่ เรานอน คนทั่วไปนอนแล้วอาจจะรู้สึกหนาว แต่นอนได้ทั้งคืน ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อาจรู้สึกเย็นบ้าง มันคือ limit ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นตัวเลขที่ ผู้ชายเรานะครับ นอน ได้อย่างสบาย 9 องศา นะครับ ส่วน Extreme -2 เนี่ย เขาหมายถึงว่า ใช้ได้ชั่วครั้งชั่วคราว ในช่วงหนึ่งของคืน อาจจะช่วงเวลาหนึ่งอาจจะถึง-2เราอาจจะหนาวสั่น เราจะรู้สึกหนาวสั่นนะครับ แต่ยังอยู่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ถ้านอนทั้งคืน อาจจะไม่รอด นะครับ นี่คือตัวเลขนั้น ลองมาดู Fever Ultra กันนะครับ Fever Ultra เนี่ยเป็นถุงนอนที่ออกแบบมาให้เป้าหมายว่าเล็กที่สุดเบาที่สุด เมื่อกี้เห็น pack size มันแล้วเล็กมาก น้ำหนัก 280 กรัม นะครับ ที่ใช้ได้อุณหภูมิ 9 10 11 12 ผมว่ามหัศจรรย์มาก Fever Ultra เนี่ยใช้ขนห่านดาวที่เรียกว่า Crystal Down นะครับ คุณภาพดีที่สุดในซีรีส์ของ Nordisk แล้วก็เรียกว่าผมว่าดีเทียบจะดีที่สุดในโลกแล้ว มันเป็น Crystal Down Fill Power 900 นะครับ ของยุโรปเป็นดาวของยุโรป ผมลืมบอกไปนิดนึงว่า ถุงนอน ของ Nordisk ที่เป็นขนห่านทุกอันเนี่ยทำในเยอรมนีนะครับ ขนห่านในยุโรปแล้วก็ตัดเย็บถุงนอนทุกอันเนี่ยตัดเย็บที่เยอรมัน ขนห่านคุณภาพดีแล้ว Material ที่เป็นด้านในด้านนอกที่เป็นวัสดุด้านนอกเนี่ยเป็นไนลอนที่เรียกว่า next to nothing นะครับ คือบอกว่าบางกว่านี้ก็แก้ผ้าแล้วของ Nordisk นะครับทำจากไนลอน 7D 7D คือ denier เนี่ยเป็นขนาดของเส้นด้ายที่ แทบจะ ใหญ่เท่าเส้นผมครับ แต่ว่ามีเป็นไนลอนที่มีความเหนียวคุณภาพดีมาทอเป็น ผ้าไนลอนที่บางมาก 7 denier มาเป็นผิวด้านในและด้านนอก ผิวที่บางของถุงนอนเนี่ยนะครับ มันก็มีข้อดีที่มันสามารถจะระบายความชื้นจากข้างในออกมาสู่ข้างนอกได้นะครับ การตัดเย็บก็เน้นกันความเบาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นการเย็บเนี่ยจะมีตะเข็บ เย็บทะลุถึงกันทำให้มันไม่อุ่นมาก มันถึงได้มีเรตติ้งที่ 9-12 องศา นะครับ มี hood คลุมหัวนะครับ ที่ไม่ได้มิดชิดนัก เพราะว่ามันออกแบบมา ให้ใช้กับอุณหภูมิไม่หนาวมาก แต่ว่าก็รูดปิดได้นะครับ การใช้ hood นี่สำคัญมากนะครับ ถ้าอากาศหนาวควรจะรูด hood ใช้ hood ตั้งแต่แรกเข้าไปนอนเพื่อจะไม่ให้สูญเสียความร้อน เราสูญเสียความร้อนไปแล้วเรารู้สึกหนาวที่หลังนะไม่ทันแล้วนะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ ก็เหมาะกับคนตัวสูงขนาดผมเนี่ยแหละประมาณ 170 กว่าลงไปนะครับ ถุงนอนก็ต้องเลือกขนาด ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ถ้าตัวเล็กเราไปซื้อไซส์ L มันก็จะมี พื้นที่ข้างในกว้างเกินไปจนกระทั่งเราต้องใช้พลังงานความร้อนมากที่จะทำให้อุ่นได้ ตัวนี้เป็นทรงมัมมี่นะครับ ทรงมัมมี่เท้าแคบ ก็จะไม่นอนไม่สบายนัก พอนอนสบายระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้กว้างขวางแบบ เตะแข้งเตะขาได้ แต่ก็ อุ่นเร็ว เพราะว่ามันเป็นทรงมัมมี่ที่พื้นที่ข้างในน้อย นี่คือ Fever Ultra ตัวที่เบาที่สุดครับ 280 กรัม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไป จาก Fever Ultra ที่ออกแบบมาให้สุดนะครับ ให้สำหรับคนที่ต้องการเคลื่อนที่เร็วแพ็คเล็กน้ำหนัก 280 กรัม ดาวที่ดีที่สุดนะครับ สุดจริงๆ มาอีกซีรีส์หนึ่งครับ มาสู่อีกซีรีส์หนึ่งชื่อว่า Passion Passion นี่ผมคิดว่ามันเป็นถุงนอนที่เรียกว่า practical ที่สุดใช้งานจริงจังได้ทั่วหลากหลายมากที่สุดของ Nordisk เป็นซีรีส์คลาสสิกของเขาซึ่งทำมานาน แล้วก็พัฒนาเปลี่ยนวัสดุมาเรื่อยๆนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ก็ ดีมากแล้วนะครับ มี ที่เราสั่งเข้ามามี 2 รุ่นที่จริงมีมากกว่านี้นะครับ เพราะผมเลือกที่เหมาะกับอากาศบ้านเราเข้ามา Passion 1 นะครับ ตัวเล็กนี่ น้ำหนักประมาณ 320 กรัม เรตติ้งอุณหภูมิที่ 12 องศา ซึ่งผมว่ากำลังเหมาะเลยสำหรับหน้าหนาวป่าบ้านเรานอนในเต็นท์นะครับ Passion 1 ส่วนข้างนี้คือ Passion 3 เรตติ้งที่ 3 องศา อันนี้ก็เหมาะกับบ้านเรานะครับ น้ำหนักประมาณ 530 กรัม เหมาะกับบ้านเราไปดอยไหนก็ได้ไม่กลัวนะครับ อาจจะลงอุณหภูมิอาจจะลงถึงศูนย์แล้วนอนในเต็นท์อุ่นขึ้นนิดหน่อย 3 องศาอยู่ได้ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวครับ ลองมาดู Passion 1 กันก่อนนะครับ Passion 1 เนี่ยสังเกตดูนะครับ ดึงออกมาปั๊บฟูเลย Passion 1 เนี่ยใช้ขนห่าน ที่เป็นรอง Fever Ultra นิดนึงครับ ก็คือ Fill Power ประมาณ 800 นะครับ 800 ก็ เทียบแล้วก็จะน้ำหนักมากกว่าสักนิดนึง ถ้าจะให้ได้ความอุ่นเท่ากันใช่ไหมครับ เพราะเราคุยกันแล้วว่า Fill Power คืออะไร เจ้านี่แพ็คแล้วค่อนข้างเล็กใกล้ๆกับ Fever Ultra แต่ว่าน้ำหนักก็จะเยอะกว่า น้ำหนักประมาณ 320 กรัม เพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับ 30 กรัม อุ่นน้อยกว่าสักนิดนึงนะครับ อยู่ที่เรตติ้งอยู่ที่ 12 องศา วัสดุภายนอกนะครับ หนากว่าเล็กน้อย เป็นไนลอนที่เรียกว่า next to nothing เหมือนกัน หนากว่าเล็กน้อยก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น แต่มันก็จะแลกมาด้วยความทนทานที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราแบกน้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง แต่ก็จะได้ความทนทาน การตัดเย็บตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น box แล้วก็คือ เรายอมแบกน้ำหนักอีกนิดนึง แต่ว่าการเย็บ construction ของเขาเนี่ย จะไม่มีรูรั่วตรงตะเข็บทำให้ ขนห่านอยู่สม่ำเสมอทั่วไปนะครับ เป็นถุงนอนที่ดีมากตัวนี้นะครับ Passion 1 Rating 12 องศา ลองมาดู Passion Tree นะครับ Passion Tree อันนี้ต้องบอกว่าเป็นของส่วนตัวผมเลย ผมอย่างที่บอกนะครับ ซีรีส์ Nordisk ถุงนอนเนี่ยถุงนอนขนห่านของ Nordisk เนี่ยผมสั่งมาเพราะผมอยากได้เอง พูดกันซื่อๆเลย <laughs> Passion Tree เนี่ย ผมว่าเหมาะมากสำหรับการเดินป่าในบ้านเราหน้าหนาว หรือไปต่างประเทศในช่วงซัมเมอร์นะครับ มัน ฟูนุ่มมาก ผมเอาไปนอนที่เดนมาร์กมาแล้ว นอนแคมป์ที่เดนมาร์กมาแล้ว Passion Tree เนี่ยก็ จะใช้ขนห่านมากขึ้นนะครับเพื่อให้อุ่น Rating limit อยู่ที่ 3 องศา Comfort อยู่ที่ 7 ซึ่งผมว่าไปดอยไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับในฤดูหนาว น้ำหนักประมาณ 530 กรัม ฟูนุ่มมาก ผมนอนแล้วผมติดใจเลยตัวนี้ นะครับ ผ้าวัสดุภายในภายนอก สัมผัสดีนุ่ม แล้วก็เพิ่มความทนทานมาจาก Fever Ultra อีกสักนิดหนึ่ง ผมว่าเป็นถุงนอนที่ลงตัวมากๆ ถุงนอน Nordisk นะครับ เขา ตัดเย็บมาดีมาก ส่วนใหญ่เวลาเรานอนถุงนอนเรามักจะหนาวที่เท้า หรือว่านอนแล้ว พอนอนคนเรานอนเท้าตั้งขึ้นใช่ไหมครับ ถุงนอนส่วนใหญ่ที่เป็นทรงมัมมี่นี่เป็นทรงมัมมี่เหมือนกันนะครับ เท้าแคบแล้วก็พอเราตั้งเท้ามันก็จะอึดอัดมาก บีบเท้าเรา ของ Nordisk เนี่ยเขาจะเป็นทรงเท้าอย่างนี้แหละครับ เป็น box ที่แบบเรานอนตั้งเท้าขึ้นมาได้ แล้วตรงเท้าเนี่ยก็จะเสริม ขนห่านพิเศษหนาพิเศษตรงนี้ เพราะเขารู้ว่าเราจะหนาวที่เท้า เพราะว่าเป็นจุดที่เลือดไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงน้อยกว่าหน้าอกนะครับเวลาเราหนาว ตัวต่อมาครับ ตัวนี้ชื่อว่า Tension Mummy 300 มันมีหลายรุ่นนะครับ Tension Mummy นี่มี 300 500 เรตติ้งอุณหภูมิต่างกันไป ตัวนี้ผมเลือกมา เพราะมันเหมาะกับฤดูหนาวบนดอยเมืองไทยมาก มันอุณหภูมิ limit อยู่ที่ 1 องศา comfort ที่ 6 องศา สบายแน่นอน มันเป็นถุงนอน workhorse หรือถุงนอนที่เหมาะกับการใช้งานหนัก เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเพราะวัสดุที่เลือกใช้มานะครับ อันนี้เขาจะใช้ขนห่านที่เกรดรองลงมานิดหนึ่ง เมื่อกี้เราเริ่มจาก Fever Ultra ที่ใช้ขนห่าน 900 Fill Power Series Passion ใช้ขนห่าน 800 Fill Power Tension Mummy นี่ใช้ 600 ครับ รองลงมานิดหนึ่ง ซึ่งก็หมายถึงว่า จะให้อุ่นเท่ากันต้องใช้ขนห่านเยอะหน่อย มันถึงจะฟูได้ปริมาตรเท่าเขา นะครับ ก็ทำให้มันมีน้ำหนักอยู่ที่ 780 กรัมนะครับ แพ็คใหญ่กว่านิดนึง เพราะอย่างที่บอก มันต้องใช้ขนห่านปริมาณเยอะถึงจะได้อุ่นเท่า รุ่นพี่ๆเขานะครับ แต่ว่า มันก็มีข้อดีนะ เพราะราคามันน่าใช้มาก ราคามันเนี่ย แพงกว่าถุงนอน synthetic ดีๆ ไม่เท่าไหร่ครับ แล้วก็เก็บได้เล็กพอสมควรไม่แพ้ถุงนอน synthetic ถุงนอน synthetic ที่เรตติ้ง1องศา เก็บได้เล็กขนาดนี้หายากมากครับ Tension Mummy 300 เนี่ยที่บอกว่า เป็นถุงนอนมาใช้ก็เพราะว่า มันใช้ ขนห่านคุณภาพดีนะครับ 600 นี่ถือว่าเกรดดีมากแล้ว เป็น Crystal Down จากยุโรปเหมือนกัน ถุงนอนนี้ก็ตัดเย็บในเยอรมนีเหมือนกัน โรงงานของ Nordisk เองในเยอรมัน คุณภาพเนียบมาก เนียบสุดๆทุกอันนะครับ ที่เรียกว่าถุงนอนมาใช้เนี่ย เพราะว่าเขาใช้ถุงนอนไนลอนคุณภาพดี วัสดุไนลอน ด้านนอกด้านในเป็นไนลอนคุณภาพดี น้ำหนักเบาแต่หนาขึ้นมานิดนึง เพื่อให้มันทนทานต่อการใช้งาน ลากถู ถูกับพื้นต่างๆ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดง่าย เขาออกแบบมาให้สามารถนอนนอกเต็นท์ได้ด้วย นะครับ นั่นคือเป้าหมายของเขา เพราะว่าทางยุโรปอย่างใน เดนมาร์ก นอร์เวย์ สวีเดนเนี่ยเขาจะมี เรียกว่า cabin อยู่ นะครับ shelter อยู่ตาม trail ต่างๆ เวลาเราเดินไปก็จะมี shelter ไม้อยู่ เหมือน เรียกอะไรเพิงหมาแหงนบ้านเราอย่างเงี้ยครับ เป็นไม้ ใครไปถึงก่อนก็สามารถจะนอนได้เลยฟรีเป็นของรัฐบาลเขาสร้างไว้ ไม่ต้องกางเต็นท์ นะครับ ใครไปถึงที่หลังก็นอนเรียงๆกันไป เจ้า Tension Mummy นี่ก็ออกแบบมาอย่างนั้น ก็คือนอนในที่ที่อาจจะมีลมพัดนะครับ เราก็ไม่สูญเสียความร้อน เพราะว่าเจ้าไนลอนตัวนี้มันจะกักความร้อนไว้ได้ดีกว่าไนลอนบางๆ ไม่ต้องกลัวมันจะไปถูไปเกี่ยวกับ พื้นไม้ของ shelter ที่อาจจะมีเสี้ยนมี ร่อง อะไรต่างๆ ทนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับ มันไม่ได้เลวร้ายเลยนะ น้ำหนัก 780 กรัมสำหรับถุงนอน 1 องศาเนี่ยหายาก การตัดเย็บก็ ไม่เป็นรองรุ่นพี่ที่แพงๆขึ้นไปนะครับ เย็บให้ขนห่านอยู่กับที่เป็นแบบ box construction ที่ไม่มีจุดรูรั่ว เท้ามีพื้นที่ให้เรานอนตั้งเท้าได้อย่างนี้นะครับ เสริมขนห่านที่เท้าเหมือนกัน คุ้มมากตัวนี้นะครับ Tension Mummy เป็นตัวที่น่าใช้มากเลยครับ ตัวต่อมาตัวนี้ชื่อว่า Voyage 300 ครับ เป็นถุงนอนสำหรับสายสบายนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปแคมป์หรือถ้าเกิดคุณจะไปเดินป่าคุณยอมแบกมันสักนิดนึงนะครับ มันจะให้ความสบายมาก เวลานอนสำหรับคนตัวใหญ่ๆด้วยยิ่งดีเลย มันไม่ได้เป็นทรงมัมมี่ครับ มันเป็นทรงหลวมๆกว้างๆ เจ้า Voyage เนี่ย มีน้ำหนัก 950 กรัมนะครับ เรตติ้งอุณหภูมิอยู่ที่ limit อยู่ที่ 1 องศา comfort อยู่ที่ 6 องศา ไปได้ทุกดอยบ้านเราแล้วอย่างที่บอกนะครับ มันเป็นทรงหลวมๆนะครับ ทรงหลวมๆ ใช้ down เกรดเดียวกับ Tension เมื่อสักครู่ก็คือ 600 Fill Power ซึ่งก็เป็น down เกรดดี Crystal Down ยุโรปเหมือนเดิม ผิวสัมผัสเยี่ยมมาก เพราะเขาออกแบบมาให้แบบสบายนะครับ เป็นไนลอนนิ่มนวลมาก มี hood อุ่นมาก hood นี่แบบใส่ดาวมาเต็มที่เลย คือเป็นถุงนอนที่ทำมาแบบไม่ประหยัดน้ำหนักอะเอาให้คุณนอนสบายจริงๆ มันอาจจะกว้างแต่ว่ามันเพิ่มจำนวนดาวเข้าไปทำให้อุ่นสบาย นอกจากนั้นนะครับ ถุงที่ใส่มาเนี่ย ถุงใส่ของมันเนี่ยก็เป็นถุงดาวนะครับ เอาไว้ใส่เท้าอีกชั้นหนึ่งเวลาหนาวเท้า ก็ใส่เท้าแล้วก็ สอดเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เรามีถุงหุ้มเท้า2ชั้นอุ่นเข้าไปอีก อันนี้ ก็น่าใช้มากสำหรับสายแคมป์ที่จะไปที่หนาว หรือคนเดินป่าที่แบบรักสบายยอมแบกน้ำหนัก 950 กรัม ตัวนี้ วอยะ300 ครับ มาถึงสายสบายเนี่ย บางคนก็จะชอบนอนผ้าห่ม ถ้าเราไปแคมป์นะครับ ผมก็ชอบนอนผ้าห่มเหมือนกัน ถ้ามันไม่ได้หนาวมากนะครับ เพราะว่าเราก็จะนอนสบายไม่ถูกมัดอยู่ในถุงนอน แล้วอันนี้คือคีบี้ครับ คีบี้เนี่ยเป็น ผ้าห่มขนห่าน ของ Nordisk นะครับ แพ็คมาน่ารักมาก แล้วก็เวลาเราอยู่บ้านเราก็จับยืดอย่างนี้ได้ ให้เขาอยู่ในถุงหลวมๆนะครับ ถุงนอนขนห่านเนี่ยหรือ synthetic เนี่ยเวลา ไม่ได้ใช้งานเราต้องให้เขาหลวมๆอย่างนี้นะครับ นี่ออกแบบแพ็คมาสวยงามมาก แค่สีก็โดนใจแล้ว คีบี้นี่เป็นผ้าห่มขนห่านนะครับ น้ำหนักแพ็คประมาณ 570 กรัม ใช้ดาว 600 fill power นะครับ ผ้าห่มเนี่ยจะไม่มีเรตติ้งนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปิด ห่อหุ้มตัวเรา เพราะฉะนั้นมันจะไม่สามารถเข้าแลบแล้ววัดเรตติ้งออกมาได้นะเป็นทฤษฎีของเขา คีบี้นี่ นุ่มนวลชวนสัมผัสมาก ข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ ผิวหยาบนิดนึง แต่ข้างในนี่โหนุ่มนวล นุ่มนวลมาก ข้อดีของผ้าห่มขนห่านอย่างที่บอกครับ โดยเฉพาะผ้าห่มนะเทียบกับถุงนอน ก็คือเวลาอากาศที่ไม่หนาวมาก เราก็นอนแล้วไม่ร้อนนะครับ แต่พอที่มันหนาวมากๆ มันก็อุ่น ระบายอากาศได้ดีไม่เหนอะหนะนอนสบาย นอนสบายมากๆครับผ้าห่มขนห่านนี้ นี่ตัวนี้คีบี้ครับ คราวนี้มาถึงช่วงเวลาที่เราให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลรักษาถุงนอนดาวกันสักนิดนึงครับ ถุงนอนดาวจาก Nordisk หรือว่ายี่ห้อไหนก็ตามนะครับ เป็นของที่ดีมาก ถ้าเราดูแลดีๆ มันจะใช้กับเราได้เป็น10 ปี นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่มีขนห่านคุณภาพดีๆ ถุงนอนขนห่านหรือถุงนอน synthetic ดีๆเนี่ยเขาจะให้ถุงมา2อันครับ ถุงสำหรับ packing นะครับเล็กๆเนี่ยอันนี้เป็นของ Passion One จะเล็กมาก เอาไว้สำหรับแพ็คให้เล็กใส่เป้เดินทาง แต่เวลาเราอยู่ที่บ้านนะครับ เราก็ต้องให้ถุงนอนเขาฟูตัวหายใจ นะครับ ก็อาจจะใส่ในถุงอย่างนี้ไว้ให้ฟูๆนะครับ เก็บไว้ในที่แห้งแล้วก็ไม่มีฝุ่น นะครับเขาก็จะอยู่ได้นานก็จะฟูตัว เวลาจะเดินทางก็แพ็คใส่นี้ไปไปถึงดึงออกมาเขาก็จะฟูตัวเร็ว ไม่ควรจะแพ็คเก็บไว้เล็กๆนะครับหรือจะแขวนไว้พาดไว้ก็ได้ให้เขาฟูตัวอยู่ข้างนอกถ้าที่ที่ไม่ชื้น ถุงนอนขนห่านเนี่ยแพ้อยู่อย่างเดียวอีกอย่างหนึ่งก็คือแพ้ความชื้นครับ ถ้าขนห่านเปียกมันจะฟีบลงไปมากเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้เราไม่อุ่นในคืนนั้นเพราะฉะนั้นเราต้องรักษามันให้แห้ง นะครับ ถุงของ Nordisk เองเนี่ยก็เป็นถุงที่ค่อนข้างกันน้ำระดับหนึ่งละ นะครับไม่ได้ปิดสนิท ถ้าเราจะต้องไปที่ที่ ลงเรืออย่างเงี้ยมีสิทธิ์ที่จะเปียกน้ำเดินป่าแค่นี้ก็พอแล้วครับแต่ถ้าลงเรือผมแนะนำให้ใส่ถุงกันน้ำอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่า ขึ้นจากเรือแล้วไปแคมป์แล้วมีถุงนอนอุ่นๆนอน แต่ถ้าถุงนอนเปียกชื้นมา หรือว่าใช้มานานจนกระทั่งเริ่มมีกลิ่น นะครับคนข้างๆไม่อยากนอนด้วยแล้วเพื่อชักถุงนอนมาเพื่อนหนีหมดเลยอะไรเงี้ย ก็ซักได้นะครับ ถุงนอนขนห่านสามารถจะซักได้ ซักในเครื่องซักผ้าได้ เพียงแต่ว่าเราก็ให้พื้นที่เขาหน่อยซักในเครื่องซักผ้าก็อย่าไปใส่ปนกับเสื้อผ้าอื่น ให้เขาซักในหนึ่งเครื่องเลยนะครับ แล้วก็ ประเด็นสำคัญห้ามใช้น้ำยาซักผ้านุ่มโดยเด็ดขาด ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับอุปกรณ์ outdoor ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเต็นท์เป็นกางเกงเป็นเสื้อเป็นขนห่านเสื้อขนห่านห้าม ใช้น้ำยาซักผ้านุ่มโดยเด็ดขาด จะใช้ น้ำยาซักผ้าแบบอ่อนๆก็ได้ครับหรือถ้าจะให้ดีที่ ThailandOutdoor เราก็มี Down Cleaner ของ Gear 8 แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆยี่ห้อที่มีขายกันในบ้านเรา Down Cleaner ตัวนี้เป็นน้ำยาแบบซักเสื้อดาวหรือว่าถุงนอนดาวโดยเฉพาะ ซักเสร็จแล้วนะครับต้องอบ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับในตู้อบที่มีขนาดใหญ่พอสมควรแบบฝาหน้าเวลาไปหยอดเหรียญก็ได้ครับ เอาถุงนอนอย่างเดียวนะครับไม่ต้องใส่เสื้อผ้าอื่นไปปน เข้าไปใน เครื่องอบผ้าความร้อนปานกลางแล้วก็ให้เขาฟูตัวเต็มที่ บางคนก็บอกว่าแนะนำให้ใส่ลูกกลมๆอาจจะเป็นลูกเทนนิสสะอาดสะอาดใส่เข้าไปให้มันตีตุ้ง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 ให้ขนห่านฟูด้วยนั่นก็เป็นการทำความสะอาด ถุงนอนที่ดีถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องซัก ไม่ใช่ว่าไปครั้งหนึ่งกลับมาต้องซักไม่ต้องนะครับใช้ไปนานๆก่อนจนกระทั่งมันเคลอะมันต้องซักแล้วจริงๆค่อยซักมันก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานของนอนไปได้ครับคุยกันมายืดยาวเพราะว่าผมบอกเลยผมหลงรัก ถุงนอนขนห่านจาก Nordisk มาก มันเป็นถุงนอนที่ ดีที่สุดที่ผมเคยใช้มาดีที่สุดที่ผมเคยเห็นมา ผมเอาเจ้าตัวนี้นะครับคือ Passion 3 ไปใช้มา หลงรักเลยมันเป็นถุงนอนที่นอนสบาย ไม่อึดอัดนะครับไม่เปียกชื้นแบบ อุ่นสบาย น้ำหนักเบาเล็ก ใช้ขนห่านที่ดีที่สุดที่จะหาได้นะครับ Crystal Down จากยุโรป Ethical นะครับทำมาจากสัตว์ที่มีความสุข คุณภาพดีมาก ใช้ วัสดุด้านนอกด้านในที่ดีที่สุดที่จะหาได้เขาเรียกว่า next to nothing นะ แล้วก็ตัดเย็บอย่างดีในโรงงานของ Nordisk ในเยอรมนี ทุกตัวนะครับ ถุงนอนและผ้าห่มทุกชิ้นที่เราดูกันวันนี้ ตัดเย็บที่เยอรมันหมดเลย ผมว่าหายากมากแล้ว อาจจะราคาสูงสักนิดนึง แต่ผมว่าคุ้มเงินมากนะครับ แล้วก็ ถ้าเรารักษามันดีๆ เราสามารถจะใช้มันได้เป็น 10 ปี ผมคิดว่าถุงนอนเนี่ยผมก็ใช้ไปจนเดินป่าไม่ไหวอะก็คงอันเดียวนี่แหละครับ มันก็คุ้มสิครับ